ปิดไมค์
อุ้ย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 
ขอบคุณที่มึงทำผิดพลาด
<laughs> กูก็งงว่ากูออกก็ไม่มีใครออกตามกูวะอ๋อกูปิดไมค์
รู้สึกดีเลยให้มึงกดปิดไมค์ไป เอาเกมมานะ
เชี่ยมึงเหยียดเพื่อนอะ
เออมึงเหยียดเพื่อนอ่ะมึงใจร้ายว่ะ
กูไม่เหยียดกูแค่บูลลี่
บูลลี่
บูลลี่ที่แบบไว้ติดผนังอะนะไอ้ติดหน้าต่างอะ
เชี่ยกูไม่อยากเล่นเลยอะขอให้แม่งตายตายไป
เอาจริงๆกูนึกไม่ออกด้วยกูนึกไม่ออก
<laughs>
มูลี่ไงสัส
จริงๆมึงก็ปล่อยให้กูงงต่อไปได้นะเพราะกูก็ไม่ได้กะจะถามต่อ
กูสงสาร
สงสารไอ้หิมไม่สงสัยไอ้เน
สงสารมึงเว้ย เฮ้ยทำไมกูรู้สึกเกมนี้ม
เฮ้ยโคตรเท่เฮ้ยั
นยาก
เฮ้ยมึงถ้าเกิดว่ามึงแบบกดปืนอะแล้วแบบมันเปลี่ยนกระสุนแล้วแล้วกด R แล้วมันจะควงปืนเล่นด้วยเว้ยโคตรเท่
เรื่องของมึงละ
สวัสดีครับนักล่าบอสวันนี้เล่นเกมอะไรครับเล่นเกมชิบหายแล้วชื่อว่าอะไรแล้วนะ
นี่ล็อกอะไร
ดีฟ
Deep Rock Galactic มี่เรามาเจอกันได้ไงอะมี่
แต่นาที เจอได้ไงยังไงคืออะไร
เราจะมาอยู่ห้องเดียวกันได้อย่างไร
อ๋อมีหลายอาชีพ
ใช่ใช่มันทำยังไงอะ
มี scout มี gunner มี engineer มี driller เฮ้ยหรือว่า scout วะ
แล้วมึงบอกกูว่ามันเรียกตรงไหน
มึงเข้ามาหน้าหลักอ่ะมึงเห็น
<laughs>
character selection ไหมล่ะคอมพิวเตอร์ข้างขวา
เออมันจะเป็นคอมพิวเตอร์เขียวๆอันใหญ่ๆอ่ะ
มึงขึ้นมาดู stream ดู As a scout you are only to carry
เอ้ยทำไมมันมีให้ อ่านอ่ะแสดงว่าไม่ใช่ตรงนี้มี่ไอฮิมมันอยู่ตรงไหนวะ
powerful flashlight
<laughs> เกรด
Gunner มันน่าจะไอเนว่ะจริงๆนะ
ว่า engineer เล่นยากสุดว่ะ
เอาได้นะกูสนใจ gunner กับ engineer กูได้2อันเลยเอ้ยแต่กูมีปัญหาอย่างหนึ่งว่ะเพื่อนๆกูยังหาที่เปลี่ยน character เอ้ยเจอแล้ว <laughs> เอาไงเอาไงเอาไงดิใครเป็นไรใครเป็นไร
ก็ไอ
ทีมสเกลไป
จริงๆอาจจะต้องกูสกอร์
scout เออ scout ต้องแว่นดิกูเป็น driller ก็ได้สัตว์
กูคงไม่หรอ
กูเป็นนักขุดเอง
งั้น เหลือ engineer กับ gunner เนาะ
เออ
ไอมอสอยากเป็น engineer หรือ gunner
เอ้า มอสเหมาะกับ เขาเรียกอะไรวะ engineer เว้ย
นึกซ้ำได้
ว่า engineer ดีกว่า
งั้นกูเอา gunner นะ
เอาไงล่ะลุยลุยยังไง
รู้ยังไงไม่รู้เลย
หาอยู่ยังไม่เข้าใจ งงจะจัด
งงนิดหน่อยแต่ไม่เข้าใจมากๆอะ
นี่ไงมันมีกด C invite friend
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาว่ะมอส
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
อะไรกันเนี้ย
โอ้
เฮ้ย
ยอยากแย่เลยมอส
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยล้ำจัดล้ำจัด
เฮ้ย man of the match ว่ะ
MVP แล้ว
เออ
ไม่ใช่แบบ MVP of this game
เฮ้ย
เหี้ย
best the best ever
เอ้ยเพื่อน
แต่เนี้ย
อันนี้ต้องทำยังไงต่ออ่ะเพื่อนกูต้องไปตรงไหน บนนี้เหรอ
ว่าต้องอันนี้วะ
เฮ้ยมาบนนี้เนี่ย
ไหนวะมึงไปไหนหมดวะ
จรวดนี่ไง
ขึ้นยานดิ
เอาแล้ว เฮ้ยรอกูรอกูรอกู
เขาดาว
สแลปแล้วเอ้ยมันตบได้เพื่อนเอ้ยเอ้ย
เฮียแล้วมันอย่างเร็ว
อะไรวะ
เนี่ย โอ้ยมีใครเป็นไรบ้างเนี่ยโอ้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 ย
คราวนี้ถึงพวกมึงอยู่หลังกูบ้างแล้วนะ
ลุย แล้วเราต้องไปทางไหนอะเราจะรู้ได้ไง
มันให้ไปขุดมอไคต์
เฮ้ยกูเจอทองแล้วเว้ย
อ๋อเออว่ะให้ขุดมอไคเราก็ต้องหา
ทองคล้ายกับทอง
ขุดไปเรื่อยๆ ไอ้ตรงนี้มีฟอสซิลเอเลี่ยนข้างบนมีไนตราเราควรเอาไหม
แล้วก็ไปฝาก
เนี่ยตรงเนี้ยมีไนตรา
มันต้องวางยังไงนะกดชิปเหรอ
กด control แล้วก็ชี้ไปตรงจุดตรงเนี้ยมีไนตราแต่ว่าไปไม่ได้ ถ้าจะไปก็คงต้อง
ใครนี่
ทำอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆกระเทาะขึ้นไป
กูว่าพวกมึงห่างๆกันไม่ work นะเว้ยมันไม่เห็นจุดว่ะ
เห็นกดแท็บ
ไม่หมายถึงแบบไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนอะอ๋อเจอละ แล้วตอนนี้เห็นเฉยเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวไม่เห็น
เดี๋ยวไม่
อ๋อกด control
มอไคอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้โหปืน
เราควรไปทางที่มันเป็นนี่เราควรไปทางที่มันเป็นไอ้นี่เว้ย ไอเป็นมัดอะเป็น ไอพวกโคลนพวกอะไรพวกเนี้ย
นี่ใครวะ
มันก็จะไปห้องต่อไปได้
อ๋อ
ไม่กูติดอะไรนะ ไอ้นี่คืออะไรอะเราควรเอา salt crystal ไหมอะ
ไม่ควรเพราะซอสต้อง
เมื่อกี้ก็มีเยอะ
มึงไม่เรียกหุ่นมาหน่อยเหรอ
ตันว่ะ
โอเค come here
ไม่มีมัดแล้วอะ ต้องขดซอสต่อ
น้องเรามาน้องเรามา
อ้าวทะลุได้พอดี
นี่ไงมันมีทางไป
ไหนมีทางไปไหม นี้ common salt นี่คือทางไปต่อเหรอ
เสียงมันมาจากข้างในเนี้ย
ไหน
ตรงนี้มีทาง
มันก็เลยจะไปเอามันนะ
จะไปฆ่ามันปะ
ไปดิ
มาอยู่ตรงเนี้ย
ไปไหนอะ
What
ในนั้นเหรอแสดงว่าไอ้นี่อ้อมไปตรงนั้นแน่เลย
อ้อมได้อ้อมได้อ้อมได้
ตัวอะไรอะนี่อะไรอะอ๋อ
เอาเหรอ
เอ้ยมึงเอาของใส่ในคาร์ดก่อนไหม จะได้รู้ว่ามีเท่าไหร่กันละ กำลังเดินมาแป๊บหนึ่งรอนอนก่อน
เจอไอ้มอไคนี่
เราไม่น่ารักกว่า
<laughs> นอนกำลังเดินนะบรีด โอเค
กดยังไงกด E เฉยๆนะ
กด E แช่
กี่ครั้งอ่ะ
นี่โซ มีแต่โซเต็มไปหมดเลย เฮ้ยเจอเหรอ
เจอแล้ว มันมีอาวุธมีรีเปล่าวะ
เผาเผา
ไอ้น่าจะเป็น กดคลิกขวาป่ะ
จ้ะ
เออ
ตามกูมาเพื่อน
โอ้ยข้างหน้ามีอีกว่ะ
เฮ้ยตัวใหญ่ตรง
เฮ้ยตัวใหญ่เหรอ
แตก
สาดมันเลย
ไม่ครับเปี่ยม
แล้วนะข้างบนนี้มีทองไว้ก็ขุดได้แล้วแหละ
ไหนอะไหนบนไหนเออว่ะ
ไง
เฮ้ยขวามือมึงเหมือนมีเสียงอะไรเกาะ
กระเทาะไปกระเทาะไป กระเทาะไป
เฮ้
พวกมึงมีวิธีค้นขุดง่ายๆไหมที่กูไม่
นี่ไง
เฮ้ยมีใครโยนอะไรอ่ะ
ต้องปีน
engineer เหรอไอ้มอสโยนอะไรอ่ะ เยโด
ก็คืออะไร
ก็เนี่ยมึงปาไอ้นั่นมา เหมือนป้อมปืนแบบ
เฮ้ยเพื่อนตัวใหญ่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 เน้นย้ำตัวใหญ่
เฮ้ยเกาะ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 ตกเกาะตก
โอ้ตัวใหญ่
ชาร์จเกาะไงเนี่ย
โอเค
โอ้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 
น่าจะยืนเฉยๆแล้วรีเองปะ
ขุดไปขุดไปพวกมึงขุดไปกูยิงให้พวกมึงขุดไป
กูว่ากูโดนเพื่อนยิงเปล่าเนี่ย
เอามันโดนเพื่อนยิงมัน
แต่มึงลองยิงกูดิ
free fire อ่ะมัน friendly fire เหรอไม่เนี่ย
มึงลองยิงดิ
ไม่นี่ไม่นี่กูลองแล้ว
ไม่
เฮ้ยหลัง
โอ้ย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 
ตาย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 
ใครอยู่ข้างหลังวะ
อย่าลืมเรียกน้องมานะ
เฮ้ยไนตราไนตราไนตรา
ไหนวะเนี่ยเหรอ
ไนตราก็ใช้เป็นเงินได้ถ้าจะไม่ผิด
เชี่ย
เอ้ย ก็ว่าอยู่เหมือนได้ยินเสียงอะไรบินบิน
มันโฉบมันกลับด้วยอย่างหลอนเลยกู
อะไรนะ
มันโฉบมาหากูแล้วมันก็บินกลับด้วย What the fuck
<laughs> เฮ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย
โหดเว้ย
เนี่ยกูยิงโดนนะ เพื่อนเลือดออกอ่ะ แต่กูไม่รู้ว่าเพื่อนตายเปล่านะ
มึงมา test ตอนที่มีมอนเนี่ยนะ เดือดมาก
แต่แล้วแต่แล้ว
เลือดลดปะไอ้เน่
ไหนอีกเออลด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 
โว้ย
เฟรนไฟนะ
friendly fire ว่ะ
ยังเหลืออยู่เลยเพื่อนในตราเนี่ย The wave is almost over what the heck
อ้าวนี่ยังไม่หมดอีกเหรอ
มอไขยังไม่ได้เลยนี่
มึงมาช่วยยิงเลย
ตกใจ ไหนวะ
หมดละ
อ๋อมันไม่เรียก
เฮ้ยแต่กูไม่ได้ยินเสียงหมอเลยวะมันปิดไมค์ไปเหรอ
เปล่าไม่ได้พูด
ไม่รู้อ่ะ
ขอใช้สมาธิ
เรียกน้องกดอะไรนะอีเหรอ
กด C C
C
C cat แมว เออไม่เราไม่เจอมอไคเลยวะ
กูเจอแล้วแป๊บนึง
โอเค
เอาไม่ใช่เมาส์สตาร์ดีกว่าหลังหลังหลังเข้าหลังเข้า
เดี๋ยวนะ กระสุน สีแสง
โอเคโอ้โอ้โอ้
คล้ายๆสหายแสง
นี่ไงเราไม่แบบ ไม่ดู tutorial ไง
ให้ดู tutorial
รู้เรื่อง ยอดรักนักขุด
ปืนพกกูหมดแล้วอะกระสุนอะ
เฮ้ยเรียก supply มาแล้วอยู่ตรงเนี้ย
เรียก supply ได้ด้วยเหรอไหนอะ
ทำไงอะ อย่าเข้าไปมันตายได้นะกูเคยเห็น
กูเคยเห็นวะ
เคยดูของพี่เบย์ไปไง
เฮ้ย
แล้ว
เอ้ย
มอน
ไอ้ดีรอบนอกเราวะ
มาไงวะเนี่ย
เออ what the fuck
เฮ้ยก็ผิด
โอเค
ที่อะไรวะเนี่ย
มึงเรียก supply ยังไงอะมอส เป็น skill เหรอ
กดห้า
กด5
อ๋อ
ตอนนึงกูยังเติมไม่เสร็จเลย
แล้วมันถ้าเกิดกด5แล้วมันเรียกมาเลยป่ะหรือว่าต้องมี activate
เอ้า
กดห้ากดคลิกไงน่าจะลงเลย
อ๋อโอเค โอเค
เฮ้ยแล้วมึงดูข้างบนดิมันหล่นมาจากข้างบนเลยพุ่มลงมาเลย
แล้วมันได้กี่ครั้งวะรู้ป่ะ จำได้ว่ามันไม่ใช่ว่ากดได้เรื่อยๆอ่ะ
มันใช้ตังค์ซื้อนะ
อ๋อใช้ตังค์ซื้อใช่ไหม
มันใช้ 80นิต้า
โอเคโอเคเฮ้ยข้างบนนี้มันมีฟอสซิลแหละใครจะ
น้อง
นั่นนะ
น้องกูไปไหนทำไมน้องกูนิ่ง
เอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
น้องมานี่
เลือดไหมน่ะ
นิดหน่อย
อ๋อตอนนี้เรามีไนทราอยู่15โก88เราเรียกมาอีกไม่ได้แล้วใช้80ไนทรา
อ๋อคือใช้ร่วมกันเหรอ
ใช้ร่วมใช้ร่วมเอ้ยมอนอยู่ข้างหน้าว่ะเคลียร์ก่อนไหม
เกมขุด
ใช่กูจะเคลียร์
เอ้ยมีบนล่างเลยนะ
เอาวะล่ะ
เป็นลังเลย เคลียร์ก่อนแล้วเดี๋ยวมาขุดตรงนี้กันเหมือนจะมีไอ้มอไคเยอะเหมือนกันนะ โอ้ย กูยิง zipline ไปด้วยนะ zipline ไปไวมากอะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ มิสมอล
zipline อ้าวไม่ใช่อะ
โคดโคด
ขูดมอไคมอไค
โคดโคดโคด
มอไค ตอนนี้มอไค จะครบแล้วนี่เนาะใครเรียกไปไหนวะนะ
อยู่ตรงกลาง
อ้าวเชี่ยกระสุนหมด
กูใช้กระสุนเยอะมาก โอ้ยทุบหน้ากูเฉย
ทุบหนอนทุบหนอน
ทุบหนอนทุบหนอน
ขอกูลองปลาขอนก่อน
ปลาขอน
ขอนไม้
ขวานไม้ควรออกจากฝั่ง
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ไอเนี่ยอยู่ไหนวะหาเหยื่อก่อน เหยื่อกูอยู่ไหนเหยื่อกูอยู่นู่น
นู่
ไหนมันต้องมีโมเมนตัมไหม
นนั้น ไม่ใช่กูใช่ไหมบอกก่อน เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงกุ้งกิ้ง ไม่หรอกเราคงคิดไปเองแหละ
อันนี้เรายังไงต่อนะเมื่อกี้มันพูดว่าอะไรวะ โอเปอเรเตอร์เหรอ
มันให้กดเรียก พอร์ตให้มารับ
อย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด กดทองอยู่
ไปเลยปะ
ไปเลยไปเลย แล้วมันเรียกไงวะ
โอ้คุย ที่ตัวน้องอ่ะเออ
อ้าวกดละ เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวตามน้องไปถ้าจะไม่ผิดเฮ้ยมอนมามอนมา
วัดเกิดมาจากไหนวะ
โอ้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 คิดแล้วร้อน
เฮ้ยอะไรอะไอเขียวๆนี่คืออะไรอะ
โอ้ย
เขียวๆนี่คืออะไรอะของเราของมัน
ปลาใส่หน้าเลย ครับ ของมันดิ
มัน
ไม่เหนียวเหรอครับเพื่อนเพื่อนไม่เหนียวตัวเหรอ
ไม่เหนียวเพราะเราไม่โดนอะ
ขั้นเนื้อขั้นตัวมั่งไหมนี่แน่ปลาขวาน
เอ้ยเอ้ย ถอยถอยถอยตามน้องไปตามน้องไปตามน้องไปน้องไปแล้วน้องไปแล้ว
What มันจากไหนวะเนี่ย
โอ้ย ไปก่อนเลยเดี๋ยวกูเคลียร์หลังให้มึงตามน้องไปก่อนเลย ปืนกูกลมากปืนกูกลมากปืนกูเสียงดังปืนกูเสียงดังอะไรเหรอกลมาก
ทิปหายตัวอย่างใหญ่
โอ
โอ้
้ ไม่เข้าเลยอ่ะ
จุดอ่อนมันอยู่สีเขียวจุดอ่อนมันอยู่สีเขียวตายแล้วตายแล้ว
แต่มันไม่มีสีเขียวอะดิ
แล้วมันขึ้นไงวันเนี้ย
มันขึ้นไงอ่ะ
เอามันของกูมันขึ้นวะ ตรงไหนอะเอ้ยกูมี
เหี้ยผิด
เฮ้ย
zipline กูมี zipline เดี๋ยวกูจัดการให้ ไอ้เหี้ย reload
เฮ้ยมึงเอาออกดิ
อ้าวมีแพลตฟอร์ม
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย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 
สวีทสวีท
กระสุนหมด
ไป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 ก่อนไปก่อนไปก่อน
หลังเต็มเลย นะ
Better hurry better hurry
มันให้เราเร่งเหรอ
มัน
ก่อนหมดเวลา
เร็ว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  ตรงนี้ป่ะเราต้องมันอยู่นี้อ๋อไม่ใช่เราไปต่อป่ะหรือยังไงวะ ข้างบนนี่เหรอ ไปบนนี้ป่ะ
ไม่น่า
What
ใช่เหรอไม่น่าใช่นะตรงนี้มันที่เรียกไอ้นั่นมานะ
ไม่ข้างบนอ่ะมึงมันจะมีลูกศรเห็นป่ะเขียวๆอ่ะ
เอาแล้วขึ้นไปไงอ่ะ
กูต้องยิง zipline ขึ้นไป
ข้างบน
เชี่ยไม่ถึง เราต้องเจาะไป
กระสุนหมดแล้ววะเพื่อนเอ้ย
ตามกูมาตามกูมาตามกูมา
ระเบิดกูนี่แหละตัวแรงเลยไอ้เหี้ย
มาเร็วมาเร็วตามกูมาตามกูมา
<laughs> ขึ้นไปไงอ่ะ
เดี๋ยวจะตายแล้ว
ขึ้นไปยังไงอ่ะ
นี่ไง
กระโดดเหยียบไอ้ที่เราเรียกมา
แล้วไงต่อ
เฮ้ยชุบชุบชุบ
แล้วก็มันกูทำไอ้นี้ไว้กูขุดไว้อะมันจะเป็นบันไดขึ้นมา
ไหนวะ
ไม่ใช่มันเป็นพื้นนั่นแหละเกาะพื้นมา
ไปเป็นพื้นอะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถึงแล้วกูมาถึงแล้ว เอ้ยยังไม่ถึงยังไม่ถึงมาต่อมาต่อ โอ้โหมีแมงม่วงอีก
สุนทั้งหมดเนี่ย
ต้องรักษากระสุนระดับนึงเลยนะ กูเหลือแค่500อ่ะ
ว่าถูกทางไหมเนี่ยเฮ้ยเอ้ย
ถูกมึงดูมันจะมีไอ้เขียวๆอ่ะมึงเห็นป่ะมันจะเป็นแบบวิ่ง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 เขียวๆอ่ะ ไอ้เสาเขียวๆอ่ะมันเป็นทางที่น้องเดินมา
เพื่อนคุยกับเพื่อนข้างหน้ากูคิดว่าถูกแล้ว
ไหนวะ
ใครวะเนี่ย
กูอยู่กับแว่นสองคนอ่ะ
อ้าว
ฮิมผิดทางเว้ย
มึงอยู่ไหนนะแว่น
หันหลัง
มันมืดมันมืดมากเลยอ่ะ
หันหลังหันหลังหันหลัง หลังหันหลังหันหลังเรามาผิดทางเรามาผิดทางต้องไป drop pod ใช่ไหม
ใช่
แว่นหลังเต็มเลยนะ
กูรู้แล้ว
โอ้ยกูจะแตกแล้วอะ ไม่น่าถึงว่ะ
เฮียกูถึงแล้ววะ เดี๋ยวกูยื้อให้ได้นานที่สุดแล้วกัน
อ๋อเฮียกูตายว่ะ
มันคือทางไหนวะ
ชุบดิ
มันจะขึ้นไปข้างบนน่ะไอ้ตรงที่เรา
ไม่กูโดนสโลว์อะตายละ
อ๋อมันปักเขียวๆไว้ใช่ไหม
ใช่มันปักเขียวๆไว้
โอเค
ตายละปล่อยอย่างเงี้ยแหละ โศกเศร้า
ให้แว่นไปชุบดิ
ไม่ไปเลยไปเลย
ไม่น่าทันไม่น่าทันกระสุนกันไม่พอกระสุนไม่พอไม่งั้นเดี๋ยวตายสองนะ
ไม่มีแล้วกระสุนหมดแล้ว
ไอ้มอสมึงต้องมาตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวขึ้นไม่ทันมันมีบอสอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย
โอ้โหมึงปาระเบิดกูขอบคุณมากเลยเพื่อนนะ
เฮียตายหน้าบ้าน เจ็บว่ะ
นี่คือขึ้นได้สองคนเหรอ
ก็ได้สองคน
คือกูตายหน้าทางขึ้นเลยหน้าทางเข้าอ่ะ
ไม่มึงปาระเบิดใส่เพื่อนเว้ยอะไรเงี้ย
มันมาเยอะอะข้างหลังอะกูเลยปาไปก่อน
เนี่ยขอบคุณว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปาได้ดี
เฮ้ยปาสี่นัดโดนสามนัดแล้วโดนเพื่อนนัดหนึ่งก็คุ้มแล้ว
เฮ้ย ลากศพมาด้วย
เฮ้ยแต่ได้หมดแต่ได้หมดนะเนี่ย
ไม่สุดยอด
โอเค โอเคคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะถ้าเกิดว่ายังไม่จุใจแล้วก็มาติดตามผมได้ใน Twitch นะจะ stream ทุกวันอังคารศุกร์และก็วันอาทิตย์นะแล้วมาเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ